เนี่ยตรงเนี้ยที่มีลูกศรขึ้นของพี่ยุทธอะต้องยิงมุม90ไปนะ ยิงมุม90ไปข้างหน้านะครับเพื่อให้โดนบอสนะครับเราต้องเนี่ยเดินไปหามุมที่ยิงได้นะ แต่อันนี้คือเขาพลังเยอะนะครับยิงยังไงก็ได้แบบว่าให้บอสตายนะครับเนี่ย อันนี้ก็ต้องยิงตามเต่านะปกตินะครับแต่ว่านี่คือต้องปิดชีพบอสนะครับเพื่อที่เราจะชนะเลยนะครับไม่ต้องไปยิงตามขนาดนั้นนะครับผมนะ แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะถ้าเรายิงบอสไม่ตายก็ต้องยิงตามอิโมจิที่มันขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ง่ายๆนะครับง่ายๆเพียงแต่ว่าต้องมีพลังแค่นั้นแหละนะฮะ คาถาจะใช้กับด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตะมุตะมิ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยโอ้โห ก็อย่างว่านะครับมันสุ่มตีเนาะเราต้องกด3นะครับเพื่อที่จะให้เขาแบกได้อย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันจะเสียเวลานิดหนึ่งนะก็ค่อนข้างที่จะ ต้องสุ่มอะนะบอสมันต้องสุ่มอยู่แล้วนะครับ อ้าวแล้วกดพร้อมก็ไม่บอกนะครับมันไม่ขึ้นบั๊กซะด้วย อ๋อได้อยู่คนสุดท้ายรอบนี้แหละชัวร์ ตีข้างหน้านู่น ภาวนาอีกแล้ว นี่ไงล่ะภาวนามันมาตีโอ้โหแล้วคนข้างหน้ามันไม่ตีนะฮะมาตีคนข้างหลัง แม่ อ่ะเราได้อยู่ตรงกลางแล้ว นะ ตีข้างหน้ากับข้างหลังนู่น เป็นไงสุดยอด แจ๋วแจ๋ว นี่แหละครับต้องลุ้น เขาบอกให้แช่เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะตายอีกแล้ว อันนี้คงไม่ต้องแช่แล้วมั้งครับถ้าเขาพาวจบก็จบไปเลยนะฮะ เข้าสู่ชั้นที่20นะครับผม ไหวเปล่า เราอะไหวหรือเปล่านะครับไม่ได้ถามคนอื่นหรอก <laughs> นะครับ นี่ถึง20แต่ว่าต้องลงว่าโห3 ล้านบวกเลยนะครับนี่มันบอกพลังแนะนำนะ สุดยอด อาจจะเลยก็ได้นะเนี่ย อย่า ตีผม เวนนะ เวนแล้ว ต้องลองต้องลอง จะรีบไปไหน ขอผ่านด่านนี้ก่อน เนี่ยต้องถูกบังคับกันหน่อยนะครับจังหวะนี้เอ้ยมันเอ้ย นะฮะได้ไงได้ไงนี่น้องนุ่งนะ น้องนุ่ง เห็นปะรอดอีกแล้วกูรอดอีกแล้ว <laughs> จากง่วงกลายเป็นไม่ง่วง อันนี้คือเสี่ยงนะครับแบบไม่บินนะ ปกติต้องบินขึ้นมานะครับ เย็ด น่านไง ยิงไม่ค่อยโดนนะครับแต่ว่าก็ลดไปเยอะนะเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเขามีสกรีนปืนกันเนาะ มันจบแล้ว เฮ้ยเราแช่ตัวเองดีกว่าว่ะเผื่อแบบ ไม่ได้อยู่ดีเนาะเฮียพิยุทธมันต้องตาย พิยุทธตกก็คือตายก็คือจบเหมือนกันนี่หว่าลืมไปนะครับ
No, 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 no.
<laughs> ก็อย่างว่านะ โอเคได้แล้ว โหดูสัตว์เลี้ยงดิ ก็นึกว่าด่ากันนะครับสัตว์พี่ น่านไงโอ้โหลืมเป่าคาถานะครับเดี๋ยวรอบนี้ ต้องอ่ะท่องยังไงวะลืมละคาถา <laughs> ลืมคาถานะครับ ตามุตามิคิริจัง เพียง จัดเข้าไปเป็นไง มาดิ เข้ามาดิ มาดิ เป็นไงครับผมคาถาของผมเนี่ยจำไว้ให้แม่นนะครับผมนะจำไว้ให้แม่น เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาต้องแม่นนะพี่จังหวะนี้ ต้องแม่นแล้วจังหวะนี้ ปกติต้องเอาบินมาเนาะด่านนี้นะครับซึ่งมันจะพัดเรานะครับไม่ว่าคุณจะพลังเยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่า คุณถูกพัดตกลงไปเนี่ยคุณก็ตายได้นะฮะ นี่คือผมต้องอัดด้วยใช่ไหมเนี่ย มันอึด <laughs> คลิคลิ สาธุโนคลิแตก เฉดเค 8% กูยิงไม่ตายหรอก โอ้โห เฮ้ยเอ้ยรอดว่ะ เอ้าแต่พี่ยุทธตก <laughs> เฮ้ยทำไมผมรอดวะ โดนบอสโจมตีแต่ไม่ตายเว้ย เฮ้ยอึดว่ะ เฮ้ยทำไมผมอึดจัง
What?
ตะมุตะมิคิริจังเพียงอันแน่จำคาถาด้วยเว้ย มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่น่าได้อยู่ตรงกลางซะด้วยดิ เอ้ยคาถาของผมมันสุดจัดว่ะคุณผู้ชม
Oh no.
เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยเอา ตายละคราวนี้ผมตายละ ผมนี่แหละจะตายนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องลองแช่ดูนะครับ เออดีนะไม่แช่โดนอีกคนนึงนี่ครับ เอา ยังแก้มือได้อยู่นะเพราะว่าผมไม่ตายนี่ครับแล้วก็พี่คนข้างหน้าเนี่ยแก้มือได้นะครับ ง่วงจัด <laughs> เฮ้ยพี่คาถาผมอุตส่าห์แบบคงกระพันชาตรีขนาดนี้ นั่นไง เอาใหม่เลยเหรอ ได้ได้ได้ โอ้ยยอมไปเอาใหม่ <laughs> เฮ้ยคือเมื่อกี้ถ้าไม่พลาดนี่ได้อยู่นะครับแต่ว่า อย่างว่าเนาะสองคนนี้ง่วงทั้งคู่นะครับบอกเลยว่า <laughs> พลาดเฉยโอ้ อันนี้คาถาของผมเนี่ยมันใช้ได้2รอบนะครับ อย่างว่าเนาะ ท่องไปแล้วมันใช้ได้2ตานะครับ ไงเป็นไงตายจริงๆด้วยโอ้โห รอบนี้แหละรอบนี้รอดรอบนี้รอดเชื่อผมเดี๋ยวต้องเป่าคาถาแล้ว เป็นบ้าอะไรกับคาถาต้องจำให้แม่นนะฮะตะมุตะมิคิริจังนะเพียง จัดไป <laughs> เนี่ยเป็นไงครับคุณผู้ชมเป็นไง เป็นไงครับโอ้โหมันอยู่ที่คาถาล้วนๆ <laughs> อยากจะตัดช็อตนี้ไปให้กิลมูนดูนี่ครับ ต้องบินขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ผมก็ต้องแช่ตัวเองนะ นี่นะครับรอบนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ชัวร์ๆนะครับชัวร์ๆเดี๋ยวผมต้องยิงสักหน่อยนึงเนาะความจริงตรงนี้ผมต้องยิงมุม90นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาวแล้วก็ไปตั้งมุม90นะถ้าเกิดว่าได้ยิงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยิงแล้วแหละ เพราะว่าเขาสองคนตีก็โอ้ตายแล้วแหละ หรือว่าผมอัดไปเลยอะเนาะต้องอัดอยู่แล้วแหละ นี่นะครับอิโมจิขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับชี้ขึ้นเนาะเราจะต้องยิง มุม90นะครับไปด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นลูกศรสีส้มอยู่บนหัวนะครับแล้วกลับลงก็คือว่าต้องกลับหลังยิงมุม90ไปนะ ส่วนอิโมจิหาวที่ขึ้นอยู่ ตรงนู้นนะครับ ของเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยต้องยิงธรรมดาไปนะแบบไม่ใช่ skill อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยบอสมันจะตายนะครับแล้วเราสามารถปิดได้แล้วก็ใช้ skill แล้วก็อัดเลยนะครับเพื่อที่จะปิดบอสนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับก็ฝากตัวละครของ2คนนี้ด้วยนะครับพี่ยุทธแล้วก็อีกคนนึงน่าจะชื่อออยนะ อยู่กิลมูนนะครับผมนะ โอเคนะครับเราก็สุดที่ชั้น20นะครับ จะไป21ได้นี่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าพลังไปถึงหรือเปล่านะครับนี่ดูครับชั้นเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีอิสริยพรที่ค่อนข้างที่จะ นี่พลังก็เยอะอยู่นะฮะ ก็อย่างว่านะครับโอ้มันอึดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะมีคำถามไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะ